สวัสดีครับผมปรีชาแก้วสุขนะครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอพรานกระต่ายนะครับ แนวคิดในการบริหารจัดการ องค์กรภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะฮะผมบริหารงานบริหารจัดการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ว่าความพร้อมย่อมมาก่อนสถานการณ์นะฮะในส่วนของการขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยก็วาง หลักเกณฑ์ไว้อยู่ สี่ห้า เรื่องนะฮะในในส่วนของการจัดวางระบบนะฮะเรื่องแรกเนี่ยก็มีการจัดวางระบบคุณภาพมาตรฐานการให้บริการเนี่ยพนักงานที่จะต้องรู้ในเรื่องของกรอบงานนะฮะเรื่องแผนปฏิบัติงานประจำปีค่าเกณฑ์วัด job description นะฮะในเรื่องของการภารกิจงานของตนเองซึ่งจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนให้เหมาะสมนะฮะเพื่อที่จะผลประโยชน์ก็จะตกกับ องค์กรกับภาคประชาชนนะฮะเพราะว่าเราทำงานไม่ไม่หนักแล้วก็ขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัวนะฮะเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยภายในภายนอกองค์กรนะฮะการวิเคราะห์ SWOT analysis นะฮะวิเคราะห์ปัจจัยผลกระทบนะครับแนวคิดทฤษฎีในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการทำงานเชิงรุกนะฮะอันนี้เป็นการจัดวางระบบที่ ผมได้จัดวางระบบให้การไฟฟ้าสาขาอำเภอพรานกระต่ายนะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของการพัฒนารูปแบบหรือการจัดวางโมเดลนะฮะเรื่อง Smart Labor Academy แหล่งเพาะพันธุ์ช่างที่มีคุณภาพเนี่ยเราก็มีแผนการฝึกนะครับเราจัดวางรูปแบบไว้เรื่องของ สถาบันการฝึกการลาดตระเวนนะฮะเรื่อง Smart Patrol นะฮะเรื่องการตรวจสอบระบบจำหน่ายเพื่อป้องกันไฟดับอย่าง เชิงรุกแล้วก็ไม่ให้เกิดเหตุไฟดับที่จะต้องใช้ระยะเวลาแก้ไขนานนะฮะในเรื่องของห้อง ฝึกกิจนิสัยช่างเพื่อที่จะทำให้ช่างมีคุณภาพในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับเรื่องของห้องฝึกภาวะผู้นำนะฮะเรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนในตอนเช้าที่สอนน้องนะฮะตรงนี้ก็ทำเป็นโมเดลเพื่อที่จะวิเคราะห์ สาเหตุปัญหาแล้วก็ถอดบทเรียนพูดคุยกันเพื่อนำไปทดลองใช้แนววิธีการต่างๆเพื่อสร้าง เค เอ็ม ให้กับองค์กรนะฮะในลำดับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาโมเดลเรื่องการทำงานหนึ่งอย่างประโยชน์สี่อย่างเพราะว่าภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดเนี่ยทั้งรถคนนะฮะพวกนี้ก็สามารถยุบรวมไปทำงานหนึ่งภารกิจตอบโจทย์ สามสี่ ภารกิจนะฮะ ในเรื่องของ ลำดับเรื่องของการสร้างเครือข่ายในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะอันนี้เป็นให้ความสำคัญเป็นลำดับที่สามนะฮะเพราะว่าเรื่องของการสร้างเครือข่าย เพื่อที่จะทำให้การทำงานง่ายขึ้นกับภาครัฐภาคเอกชนชุมชนนะฮะที่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกับองค์กรต่างๆนะครับก็วัดโรงเรียนสถานที่เราก็ให้ความร่วมมือแล้วก็สร้างเครือข่ายเพื่อทำงานอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะฮะในส่วนของ ลำดับถัดไปก็เป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้คนกับให้ให้คนในองค์กรให้มีคุณลักษณะในลักษณะมีจิตอาสามีความเสียสละมีความสามัคคีในในองค์ประกอบเพราะว่าคนของเราในเมื่อมีจิตอาสาแล้วเนี่ยในเรื่องของการให้บริการเนี่ยสบายมากนะครับในเรื่องจิตอาสาเสียสละคนของเรามีคุณภาพเนี่ยมีความเสียสละมีความสามัคคีภารกิจต่างๆที่เยอะมากนะในปัจจุบันเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงได้โดยอย่างง่ายเพราะว่าเรามีความรักความสามัคคีที่ดีต่อกันนะฮะใน ภารกิจที่ห้านะฮะเป็นเรื่องของการบูรณาการโครงการกิจกรรมต่างๆที่เอามา ใส่อยู่ในการไฟฟ้าส่วนภาคสาขาอำเภอพรานกระต่ายเนี่ยเพื่อ ตอบโจทย์คุณภาพการให้บริการกับภาคประชาชนนะครับในลักษณะโครงการกิจกรรมที่ สอดรับกันก็มีเรื่องของโครงการศูนย์และการสะดวกนะฮะ ที อี ซี ซี เนี่ยโครงการที่เด่นๆนะครับโครงการ Green Office นะครับโครงการที่ทำสำนักงานให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับทำโครงการ พี เอ พรานกระต่ายสร้างไม้ให้รักโครงการสำนักงานสีขาวลานกีฬาต้านยาเสพติด โครงการ ธนาคารน้ำใต้ดินปุ๋ยอินทรีย์นะครับโครงการพลังงานสะอาดเพื่อชุมชนนะฮะโครงการช่อสะอาดโครงการที่ บริการสวนสุขภาพต่างๆเนี่ยโครงการเหล่านี้สามารถบูรณาการกันได้นะครับในเรื่องของการตอบโจทย์คุณภาพการให้บริการและประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่นะครับสามารถเดินเข้ามาในพื้นที่เนี่ย ก็ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราสร้างสรรค์ไว้นะครับในพื้นที่ในส่วนของการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยก็มีนโยบายของท่านผู้ว่า ให้เป็นกรอบไว้นะครับเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์พันธกิจขององค์กรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยากจะบอกอย่างนี้ครับท่าน ผู้ฟังครับเพราะว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรให้น่าอยู่เนี่ยอยากจะให้ประชาชนหรือผู้ใช้บริการทั้งภายในและภายนอกองค์กรเนี่ยมีความสุขแล้วที่นี่เรายังสร้างองค์กรให้เป็นศูนย์การเรียนรู้คู่ชุมชนด้วยนะครับในโอกาสถัดไปเนี่ยเราก็จะทำให้ หน่วยงานเราเนี่ยมีโครงการกิจกรรม มากๆแล้วก็สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับภาคประชาชนด้วยนะครับในนี้ก็เป็นแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการ องค์กรเพื่อสู่ความยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะครับสวัสดีครับ